คุณก็ไปเข้าฉากด้วย
เขาไม่ให้ขี่มันยังตัวเล็กอยู่
มันเป็นคนถามเข้าไป
ของไม่ใหญ่
กี่เดือนอ่ะดวงตะวัน
กี่เดือนนะ2 เดือน
ยังไม่ถึง2 เดือน
ขณะนี้นะครับตัวแทนเมืองเหนือ สนใจนะครับมาศึกษาความรู้จากป้าใบ คลิปที่ผ่านมานะครับก็ศรัทธาในฝีไม้ลายมือ นะครับอยากจะซื้อหา เอาไปไว้ทางเมืองเหนือ นะครับ
มานี่มานี่
นี่ลูกหัวตัวใหญ่
ตัวเล็กชื่อว่าดวงตะวัน พี่
ตัวนี้
ออกสีแดงจัดนะครับ
แดง
มันมีแดง
เป็นสีที่เขาชอบ ชื่อว่า แดงมณี
ลงมาดินอันนี้ลูกแม่
AS31 เหรอป้า
นี่
AS31 นะครับ เขาเป็นที่ชมชอบเดี๋ยวนี้ทำไมเขาชอบป้า
กำลัง
ฮะ
เขากำลังเก็บสีนี้
ป้า AS นี่มันสีแดงโดยเฉพาะเหรอ แดงเข้มนะครับ AS31 เป็นที่นิยมของตลาด อ๋อแล้วก็รูปลักษณะหูเป็นยังไงป้า ฮะ ออกโบสแปลว่าอะไรโบสฮะ
หูเรือ
อ๋อออกเป็นเรือนะครับ น้อง จับหูให้ดูหน่อยหงายขึ้นเป็นรูปเรือนะครับเป็นโบ๊ทอ๋อหูมันจะต้องเป็นรูปเรือ
เขาสนิทกับเขาสนิทมากเลยอ่ะ น้องแดงมณีสวยมากเลย
แดงมณีสวยนะครับ
นี่แมวดวงตะวัน ชอบดวงตะวัน
ความขยันของป้านั้นเป็นที่เลื่องลือเมื่อกี้ผมแซวนะครับว่าวัวป้านี้อยู่กับวัวตลอด24 ชั่วโมงนะครับ
เนี่ยตัวนี้เพิ่งได้50 วัน
ตัวนี้นะครับที่คุณพี่กำลังจะมาต่อราคาเนี่ย ผมว่าไม่ต้องต่อนะครับเขาเรียกมา 20,000 ก็ให้เขา 20,000 ไปเถอะ เพราะว่าความหล่อนี่หายากยิ่ง นะ วัวจะต้องการหอมแก้มครับคุณพี่หอมแก้มวัวให้ดูหน่อยสิครับ ได้วัวเขาไม่ว่านั่น รูปด้วยความเอื้อเอ็นดูนะครับอายุแค่2 เดือนเอง
ยังไม่ถึง50 วันเอง
อ๋อ50 วันมาหนุ่มน้อยบ้านนา นี่ก็ลูกวัวหลานวัวนะครับมาอยู่ตรงนี้ละมาลูกวัวหลานวัว
ยกมือขึ้นใครมีวัวใครมีวัวยกมือขึ้น
มา ใครมีวัวยกมือขึ้นครับมีเท่าไหร่ตัว มา
พี่เกดมีกี่ตัวบ้านพี่เกดมีกี่ตัว
มา
มีวัวกี่ตัวเอาพูดเลยออกเสียงเลยค่ะมาดังนี้เลยค่ะ
นี่เรามีวัวกี่ตัวครับ
มี4 ตัว
น้องก้าวมีกี่ตัวครับ
4 ตัว
น้องก้าวไม่ตอบให้น้องเก็บตอบน้องเก็บมีวัวกี่ตัวครับลูก
4 ตัวค่ะ
4 ตัววัวนี่ลักษณะหน้าตาเป็นยังไงวัว action action
พอตเตอร์มีกี่ตัว
พัตเตอร์มีกี่ตัว มีสองนะ เก็บมีสี่ตัว โอ้ เก่งนะครับ เก้ามีกี่ตัวครับลูก ฮะ